บริการ Mystery Shopper ลูกค้าลับที่จะช่วยยกระดับการขายและการบริการของคุณได้ครับ ธุรกิจสมัยนี้ต้องแข่งกันด้วยบริการครับ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าร้านค้าคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าปลีกหรือเงี้ยบริการดีหรือเปล่าครับ การวัดความพึงพอใจแบบเดิมมันไม่ work แล้วนะ บางคนไปวางกระดาษไว้ที่โต๊ะอาหาร บางคนให้พนักงานถาม บางคนให้ลูกค้ากรอกออนไลน์เพื่อรีวิวครับ ตรงนี้ลูกค้าจะตอบจริงบ้างไม่จริงบ้าง แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะตอบหรอกครับ ใช้บริการเสร็จก็อยากรีบกลับแล้วครับ Mystery Shopper เป็นทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าครับในการวัดเรื่องการบริการเนาะ คือพวกเขาก็คือลูกค้าลับๆ หรือลูกค้าเนียนๆเนี่ยที่เราเตรียมไว้ครับทำตัวเหมือนเป็นลูกค้าที่ไปเข้าตามร้านอาหารตามร้านค้าจริงๆครับ แล้วความเป็นจริงก็คือเขากำลังสังเกตการพนักงานของคุณครับว่าทำหน้าที่การขายการบริการได้ดีหรือเปล่าครับ ซึ่ง Mystery Shopper เนี่ยจะไม่เหมือน คิว เอ ปกตินะที่ทางบริษัทส่งไป เพราะว่า คิว เอ บางทีจะไปช่วงเวลาปกติ แล้วพนักงานก็รู้ว่าอ้าว คิว เอ มาอีกแล้ว ก็ทำตามตำราทำอะไรเงี้ยแต่ Mystery Shopper เนี่ยจะเป็นลูกค้าเนียนๆเนี่ยซึ่งพนักงานเราดูไม่ออก เขาคิดว่านี่ก็คือเป็นลูกค้าจริงๆเลยฮะซึ่ง Mystery Shopper อาจจะมาช่วงที่ peak ก็ได้นะช่วงไหนสาขา peak สุดช่วงไหนร้านอาหาร peak สุดเนี่ยแล้ว Mystery Shopper เขาจะเข้าไปเลย แล้วก็จะไปสังเกตหรือว่าพนักงานทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะส่ง Mystery Shopper เข้าไปนะ ผมจะมีการ train คุย checklist เรียบร้อยเดี๋ยวว่าจะต้องตรวจอะไรบ้าง อย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยเข้าไปแล้วพนักงานทักทายยิ้มแย้มไหม มีการแนะนำโปรโมชั่นเมนู upselling cross sell หรือเปล่า อาหารเนี่ยได้ภายในกี่นาทีได้ครบถ้วนไหม ตอนเช็คบิลบริการเป็นยังไง ก็คือเช็คละเอียดไปครับ สิบยี่สิบ ข้อตรงนี้ครับ รวมถึงเช็คบริเวณร้านอาหารด้วยนะ ห้องนงห้องน้ำสะอาดหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นร้านขายสินค้าก็เช็คว่าการจัดวางสินค้าทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่าฮะ พอเขาเช็คตรงนี้เสร็จนะฮะเขาจะกลับมารายงานผมนะฮะว่าเขาเห็นอะไรบ้าง แล้วผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาทำเป็น report นำเสนอทั้งรายบุคคล แล้วก็รายกลุ่มรายสาขาเลยครับ ส่งต่อให้ทางผู้บริหารลูกค้าดูครับ ซึ่งธุรกิจที่เหมาะกับ Mystery Shopper นี่มีเยอะมากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้น บี ทู ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆเนาะห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตค้าปลีกต่างๆ ดูว่าพนักงานบริการดีไหมมีการแนะนำสินค้าดีหรือเปล่าครับ รวมถึงธุรกิจที่ขายสินค้ามูลค่าสูงๆ อย่างบ้านคอนโดรถยนต์นะ ก็จะเข้าไป survey ว่าอย่างผมเนี่ยก็จะให้ Mystery Shopper ไปดูว่าพนักงานขายแนะนำโปรโมชั่นดีไหม แล้วถ้าเกิดยังปิดการขายไม่ได้เนี่ยมีการโทร follow up อะไรติดตามงานลูกค้ามากน้อยแค่ไหน ธนาคาร ประกัน โรงแรม รีสอร์ทพวกนี้ใช้ Mystery Shopper วัดความพึงพอใจ วัดบริการได้หมดเลยครับ คุณสามารถต่อยอดไปในการทำแผนฝึกอบรมพนักงาน หาคอร์สฝึกอบรม การ coaching follow up การ set เค พี ไอ ใหม่ๆได้ครับ ซึ่งจุดแข็งของบริษัททีม Success นะฮะก็คือเรามีทีมวิทยากรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี เรื่องการบริการการขาย เพราะฉะนั้นรายงานที่ได้เนี่ยจะไม่ใช่แค่บริษัทวิจัยฮะแต่เราจะโยงผลลัพธ์แล้วก็สามารถต่อยอดในแง่ของการทำสคริปต์ coaching แนะนำการฝึกอบรมการขาย แนะนำว่าจุดที่มีแล้วจุดที่ยังขาดอยู่ของพนักงานคุณคืออะไรครับ เราสามารถรับงานได้ตั้งแต่โปรเจกต์เล็กๆ สิบ คน หนึ่ง เดือนจนถึงโปรเจกต์สเกลขนาดใหญ่ได้ครับ สามารถติดต่อเราเพื่อนัดหมายพูดคุยรายละเอียดได้ตามโปรไฟล์ช่องได้เลยครับ